สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ มาแล้วพิธา-อุ๊งอิ๊ง เปิดใจหลังพูดคุยกัน ได้ข้อสรุปว่า เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2566 ที่พรรคเพื่อไทย นำโดยนายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว หัวหน้าพรรค นายภูมิธรรม เวชยชัย รองหัวหน้าพรรค นายประเสริฐ จันทรวงทอง เลขาธิการพรรค นายสุริยะ จึงรุ่งเรืองกิจ สส.บัญชีรายชื่อ และนางสาวแพทองธาร ชินวัตร แคนดิเดตนายก ร่วมเดินจากอาคาร OAI Tower ที่ทำการพรรคเพื่อไทย ไปยังตึกไทยซัมมิต เพื่อเข้าเจรจากับพรรคก้าวไกล คาดหารือถึงแนวทางการขอเสียงสนับสนุนโหวตเลือกนายก เพื่อฝ่าวิกฤตประเทศ โดยใช้เวลาพูดคุยประมาณ 1 ชั่วโมง นางสาวแพทองธารกล่าวภายหลังการพูดคุยว่า วันนี้ได้พูดคุยและรับฟังความเห็นของทั้งเพื่อไทยและก้าวไกล ซึ่งความจริงมาพูดคุยกันมากกว่าว่า ตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์ไหน เพื่อทำความเข้าใจกัน ส่วนเรื่องของคำตอบอยากให้รออีกนิด วันนี้ยังไม่พร้อมให้คำตอบใดๆ นางสาวแพทองธารกล่าวว่าที่ผ่านมาในการพูดคุยของสองพรรคจะพูดคุยกันเสมอ แม้กองเชียร์จะทะเลาะกัน แต่เราทั้งสองพรรคไม่เคยทะเลาะกัน โดยคุยกันด้วยเหตุและผล วันนี้ไม่ได้มีอะไรมาก เมื่อถามว่าการหารือแฮปปี้ทั้งสองฝ่ายหรือไม่ นางสาวแพทองธารกล่าวว่าที่คุยกับเราทราบถึงเงื่อนไขในการตั้งรัฐบาลเพื่อไทยมีความตั้งใจจะทำให้สำเร็จทั้งเสียงจากสสและสว โดยเพื่อไทยหาเสียงเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์ เพื่อให้ทุกอย่างเป็นระบบเหมือนเดิม แต่เมื่อเพื่อไทยทำไม่สำเร็จในการเลือกตั้งและก้าวไกลมาเป็นอันดับหนึ่ง ก่อนก้าวไกลจะส่งไม้ต่อมาให้เพื่อไทย สิ่งที่ทำตอนนี้ไม่ใช่เกมการเมือง แต่เรากำลังฟอร์มรัฐบาลที่แข็งแรงให้ได้ เพื่อแก้ไขปัญหาให้ประชาชนและมีสิ่งที่สำคัญรออยู่มากมาย ยังมีประเทศและประชาชนที่เดือดร้อน เศรษฐกิจภาพใหญ่ให้ไปต่อ โดยเป็นสิ่งที่เพื่อไทยโฟกัสมากที่สุด และพยายามตั้งรัฐบาลของประชาชนให้แข็งแกร่ง เมื่อถามว่านายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล ได้ฝากอะไรหรือไม่ นางสาวแพทองธารกล่าวว่าเท่าที่เจอกันก็รับฟังและมีความเข้าใจกันหลายจุด ส่วนเรื่องความสัมพันธ์เราไม่มีปัญหากัน ตอนนี้เราทำงานและคุยแบบผู้ใหญ่เพื่อให้ประเทศไปต่อ ด้านนายพิธากล่าวว่าการพูดคุยได้รับฟังซึ่งกันและกัน แต่คงสื่อสารกันเรื่อยๆ ยังไม่มีผลสรุปอะไร โดยรอรับฟังกันอย่างมืออาชีพ ส่วนจะโหวตนายกให้เพื่อไทยหรือไม่นั้น วันนี้ขอฟังอย่างมีวุฒิภาวะและตั้งใจก่อน โดยยังไม่มีแผนต่อ ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่.com ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ